รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงสาระน่ารู้ สวัสดีครับเด็กๆ ช่วงสาระน่ารู้นะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับคุณครูพิษอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็มีนิทานแสนสนุกจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยล่ะครับ เด็กๆอยากฟังกันแล้วหรือยังครับ ถ้าเด็กๆอยากฟัง เด็กๆต้อง ฉันนั่งก้นติดพื้น ขาไม่ยื่น ไม่นอนฝัน ไม่พูด รอจบพัน พร้อมเพรียงกัน ตั้งใจฟัง พร้อมเพรียงกัน ตั้งใจดู ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากกว้างกว้างแล้วนั่งตัวตรง เก็บแขนชึบ เก็บขาชึบ ปั๊บปั๊บปาดีดาปั๊บปั๊บปา ปั๊บปั๊บปาดีดาปั๊บปั๊บปา Good morning everyone ว้าว เช้าบรรยากาศที่แสนสดใส ณ ป่าแห่งหนึ่งอันแสนกว้างไกล มีสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่ และสิ่งมีชีวิตอีกมากมายอาศัยอยู่ วันหนึ่ง เจ้ากระต่ายและเจ้าสิงโตก็ได้คุยกัน เจ้ากระต่ายสองตัวถามสิงโตว่า อุ๊ย นี่เจ้าสิงโต เจ้ากำลังใส่อะไรอยู่น่ะ มีเป็นวงกลม สีขาวมุก และมีแสงระยิบระยับด้วย เด็กๆคิดว่าเจ้าสิงโตใส่อะไรครับ ใช่แล้วครับ สิงโตใส่สร้อยคอไข่มุกอยู่นั่นเอง อ๋อ ที่ฉันใส่น่ะ คือสร้อยคอไข่มุก ว้าว สวยจังเลย สิงโตเป็นสัตว์ใจดี มักจะช่วยเหลือแก้ปัญหาสัตว์หลายๆตัวให้อาศัยและอยู่ดีกินดีที่ป่าแห่งนี้ เฮ้ยยา เฮ้ยยา พวกเรามาปลูกผักไว้กินกันเถอะ เจ้ากระต่ายสองตัวกำลังขุดดิน ปลูกแครอทเพื่อที่จะได้เก็บเอาไว้กินเป็นอาหารของตนเอง โดยที่ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดให้เสียเงินเลย ต่อมา อุ๊ย เด็กๆคิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ที่คอของสิงโต ไม่มีสร้อยไข่มุกอยู่แล้ว ทำยังไงดีเนี่ย สร้อยคอของฉันหายไปไหน <sighs> ไม่จริงนะ ทำยังไงดีล่ะ เราจะต้องไปหาแล้ว ไปตามหาสร้อยคอกันเถอะเด็กๆ นี่พวกเจ้า เห็นสร้อยคอไข่มุกของฉันไหม สิงโตเที่ยวซักไซ้กับสัตว์ป่าทุกตัว แต่ก็ไม่มีใครเห็นเลย นี่เจ้าหมี เจ้าเห็นสร้อยคอของฉันหรือเปล่า ไม่นะ ข้าก็ไม่เห็นนะ เจ้ากระต่าย เจ้าเห็นสร้อยคอของข้าหรือเปล่า ไม่นะ ฉันก็ไม่เห็นน่ะ ฉันไม่เห็นเลยจริงๆ เธอลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า สิงโตได้แต่ก้มหน้า ทำท่าทางเศร้าสร้อยเศร้าโศก เสียใจมากเลย <laughs> กาไปทำสร้อยคอหายไปไหนอะ ซื้อมาก็แพงด้วย มันเป็นสร้อยที่หายากมาก ถ้าฉันขาดสร้อยไปจะเป็นยังไง ฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปอีกแล้ว <laughs> ทันใดนั้นเอง กระต่ายก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง เปล่งประกายออกมาเจ้าสิงโต อุ๊ย แสบตาจังเลย อะไรเนี่ย เอ้า นั่นสร้อยของเจ้านี่นา มันก็ไม่ได้หายไปไหนนี่ โถเอ้ย อุ๊ย <laughs> สงสัยผมของฉันมันจะยาวไปหน่อยอ่ะ มันเลยไปปิดสร้อยหมดเลย ขอโทษด้วยนะ ฉันนี่หลงหลงลืมลืมจริงๆเลยอ่ะ น่าอายจังเลย เจ้ากระต่ายก็เลยพูดว่า เจ้าเนี่ยจะต้องไปตัดผมสักหน่อยแล้ว เพราะผมของเจ้าอ่ะ มันบางลงมาปิดสร้อยคอจนทำให้มองไม่เห็น ได้เลย สิงโตก็เดินไปเรื่อยๆ ตีนิง นี่คือร้านตัดผมของเจ้าบลาบูแบร์นั่นเอง สวัสดีครับสิงโต ยินดีต้อนรับนะครับ พี่หมีบาบูแบร์ช่วยตัดผมของฉันหน่อยสิ เพราะว่าผมของฉันน่ะ มันมาบังสร้อยคอ จนทำให้ฉันมองไม่เห็นสร้อยคอ และทำให้สัตว์หลายๆตัว มองไม่เห็นความสวยของฉันเลย ได้สิครับ จัดให้ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ สนุกกันไหมครับ เอ๊ะ เด็กๆ พอจะนึกออกหรือยังครับ ว่านิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรครับ ใช่แล้วครับ นิทานเรื่องนี้นะครับ มีชื่อว่าสร้อยคอของสิงโต
สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกันในวันจันทร์ที่ 22 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนในหน่วยสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตครับ เด็กๆครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องความหมายสิ่งมีชีวิต เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาชมวิดีโอตามคุณครูได้เลยครับ
ความหมายและลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ได้แก่ คน สัตว์ และพืช ซึ่งมีการดำรงชีวิตที่เหมือนกัน คืออะไรบ้างนะ หายใจได้ เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพอะไรเอ่ยที่หายใจได้ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นภาพสุนัขนั่นเอง ต่อไป สิ่งมีชีวิตอะไรอีกคะ ทานอาหารได้ เด็กเห็นในภาพไหมคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ทานอาหารได้ ภาพแมวนั่นเอง ต่อไปค่ะ เคลื่อนที่ได้ อะไรเอ่ยเคลื่อนที่ได้ เด็กๆดูในภาพนะคะ ภาพคนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สืบพันธุ์ออกลูกได้ เด็กๆดูในภาพซิเป็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นภาพไก่นั่นเอง
ช่วง Activity ประจำวันวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วง Activity ประจำวันวันนี้ เราเรียนในหน่วยเรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต วันนี้นะคะคุณครูมีใบงานให้เด็กๆได้ทำ ให้เด็กๆกากบาททับลงในช่องว่างที่มีความสัมพันธ์กับข้อความที่กำหนดให้ เด็กๆดูในภาพที่คุณครูให้มานะคะ ดูไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆดูซิว่าอันไหนกินอาหารได้ดูนะคะ มีเฮลิคอปเตอร์กับสุนัขนะคะ อันไหนที่กินอาหารได้เด็กๆกากบาทลงในช่องว่างค่ะ ดูภาพต่อไปนะคะ สองภาพนี้อะไรไม่กินอาหารคะ เด็กดูนะคะ อันไหนไม่กินอาหารกากบาททับลงไปค่ะ ภาพต่อไปค่ะ อันไหนเจริญเติบโตได้ ระหว่างต้นไม้กับถุงเท้านะคะ ภาพต่อไปค่ะ อันไหนไม่เจริญเติบโตระหว่างรถยนต์กับเด็กนะคะ มาดูภาพต่อไปนะคะ อันไหนเคลื่อนที่ได้ค่ะ เป็นภาพอะไรคะ เตียงนอนกับเจ้ากบนะคะ อันไหนมันเคลื่อนที่ได้นะคะ ภาพต่อไปค่ะ อันไหนไม่เคลื่อนที่ค่ะ ดูนะคะ ระหว่างมีภาพม้ากับขวดโหลนะคะ อันไหนที่ไม่เคลื่อนที่นะคะ มาดูต่อค่ะ ภาพไหนนะคะ อันไหนที่ขับถ่ายได้ระหว่างเป็นภาพคนกับนาฬิกาค่ะ ภาพต่อไปนะคะ อันไหนไม่ขับถ่ายค่ะ ระหว่างกระต่ายกับกระเป๋าค่ะ อันไหนไม่ขับถ่ายนะคะ กากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยม มาดูสุดท้ายนะคะ อันไหนออกลูกได้ค่ะนะคะ มีเก้าอี้กับมีเจ้าเต่านะคะ และอีกภาพหนึ่งก็คืออันไหนไม่ออกลูกค่ะ มีชามอ่างนะคะ แล้วก็มีสิงโตค่ะ อันไหนที่ไม่ออกลูกนะคะ ทำเสร็จแล้วเด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ และเอาใบงานใบนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ประเมินนะคะ อย่าลืมนำใบงานมาอวดให้เพื่อนๆได้ชมผลงานของเด็กๆในไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงคำศัพท์วลคำ ช่วงคำศัพท์วลคำ วันนี้เสนอคำว่า L I F E L I F E Life แปลว่า มีชีวิต อ่านไปต้องกลัว